ต่อไปเราจะบันทึกรายการวันที่ สี่ มกรานะคะ ขายสดคอมพิวเตอร์ให้กับบริษัทควิก เอ่อ ให้กับบริษัท Innosis ออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบขายค่ะ คลิก Workflow นะคะ เลือก Invoice สินค้านะคะ เราจะเลือก หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เป็นขายสดค่ะ ขายสดเล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขาย ขายสินค้าเงินสดกดโอเคค่ะ แล้วก็จะไปเพิ่มรายการนะคะ เลขที่แล้วก็เลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้ระบบรันเองนะคะ เราจะใส่วันที่ค่ะ วันที่สี่ วันที่สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ห้าแปด มาที่ลูกค้านะคะ เราใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ ลูกค้าเป็นบริษัท Innosis นะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ ยอดยังไม่มีนะคะ ศูนย์บาท มาที่รายการสินค้านะคะ ตัว T จะเป็นสินค้าสำเร็จรูป กดหนึ่ง เราจะดูรายการก่อนนะคะ เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ กดโอเคค่ะ มาที่ชื่อสินค้านะคะ เป็นใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เราจะขายคอมพิวเตอร์นะคะ เลือกค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนหนึ่งเครื่องนะคะ หนึ่งเครื่องเท่ากับหนึ่งเครื่องกดโอเคค่ะ แล้วก็ระบบจะขึ้นราคาให้เองตามที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วจากนั้นกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เสร็จแล้วรายการ เอ่อ ระบบก็จะรันลงบัญชีให้นะคะ เป็นเดบิตเงินสด เครดิตขายสด แล้วก็เครดิตภาษีขายนะคะ ถูกต้องแล้วกด เอฟ สิบ ค่ะ เราจะยังไม่พิมพ์กด no ค่ะ เราจะไม่บันทึกรายการต่อนะคะ เรากด Escape ออกค่ะ ยกเลิกรายการนี้กด Yes ค่ะ จะเห็นว่ามีรายการเพิ่มขึ้นมานะคะ จากนั้นกด Escape ออกได้เลยค่ะ เป็นการบันทึกขายสดเสร็จเรียบร้อยค่ะ